พร้อมแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมยังคะ อ่ะ ก่อนอื่นเราก็ทำยังไงคะทักทายสวัสดีกันก่อนพนมมือขึ้นมา สวัสดี สวัสดี ยินดีที่พบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี สวัสดีค่ะคุณครูส้มสวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนทุกคนอ่ะเก่งมากเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาท่องพยัญชนะไทยสิบสี่ตัวนั่นก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกพร้อมแล้วหรือยังคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวดูซิว่าใครจะเสียงดังฟังชัดตั้งใจนะคะอ่ะตัวแรกเลยกอไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอระฆังคอ งองูงอ ตอตานตอ ไม่ตะโกนเพราะว่าเดี๋ยวอะไรคะเจ็บคอใช่ไหมคะเดี๋ยวเจ็บคอพูดดีๆไม่ไม่ไม่ตะโกนเสียงดังจนเกินไปค่ะชอชิงชอชอช้างชอ ชอโซ่ชอชอเชอชอดอหญิงดอดอชดาดอ ตอประตักตอ ถอฐานถอ ทอโงทอ ทอผู้เท่าทอ นอเนนอดอเด็กดอ ตอเต่าตอ ถอถุงถอ ทอทหารทอ ทอทงทอ นอหนูนอ บอใบไม้บอ ปอปลาปอ ผอพึ่งผอ ผอฝาผอ พอพานพอ ฟอฟันฟอ พอสำเภาทอ มอม้ามอ ยอยักษ์ยอ รอเรือรอ รอลิงรอ จะจบแล้วจะจบแล้ว วอแหวนวอ สอสาราสอ สอฤาษีสอ สอเสือสอ น้องเสียงดังฟังชัดมาก หอหีบหอ รอจุฬารอ ออ่างอ ฮอนกฮูกฮอ โอ้เก่งมากๆเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยโอ้โหสุดยอดเยี่ยมมากๆเลย